น้องจ๊ะ สองดอกแรกแหกหมาน วันนี้พาน้องมาเก็บเห็ดเข้าป่าค่ะ คนหลายค่ะมื้อนี้ หลายอีกแล้ว เพราะว่าเป็นวันหยุดต่อกันนะคะ 2 วัน เพราะฉะนั้นมันก็จะมีคนเข้าป่าเก็บเห็ด กิจกรรมยามว่าง <laughs> หน้านี่พี่น้อง เก็บเห็ดป่านำกัน ฝั่งสวิตเซอร์แลนด์พี่น้อง
เปิดแล้วก็เก็บ เปิดแล้วก็เก็บ ปิดบัด
เออ ดอกงามอยู่ก็แบ่งทากกินเหมือนเดิม ดอกกำลังอ่อนๆ ค่ะ โอ้ย ดอกมันพี่น้อง งามค่ะค่ะ มาพี่น้อง พุ้นอีกดอกหนึ่ง ขยับเข้ามาใกล้ๆ สิ แนมเห็นบ่พี่น้อง นี่ดอกหนึ่งค่ะ สวยอยู่นะ แต่ว่าคือเก่าแบ่งทากกิน <laughs> สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยสวัสดีพวกเจ้าแล้วบ่ มาเก็บเห็ดนำกันจ้ะ สวิตเซอร์แลนด์พี่น้อง สวิตเซอร์แลนด์แดนเก็บเห็ดค่ะ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย มันหมานเนี่ยแม่ มื้อนี้มากับน้องเด้อ น้องสาวนะคะ มาเป็นเพื่อนวันนี้ จักไปอยู่ไสดอก อันนั้นก็คาแต่เก็บเอาแต่เห็ดอีหยังก่อ เห็ดเผิ้งขาลายนะพี่น้อง โอ้ เพิ่นมีหมู่นำพร้อม เพิ่นเป็นฝาแฝดดอกน้อยมันพี่น้อง ไอ้มากับน้องนกพี่น้อง เป็นมื้อวันหยุดของเพิ่น วันหยุดงานเพิ่น เพิ่นเปิดร้านนวดอยู่สวิต มันอยากเก็บเห็ดว่าซั่น ข่อยมานำแน่ว่าซั่นว่า ก็เลยพากันมาค่ะ แต่ว่าออกมาสายแน่ ได้อยู่พี่น้อง เริ่มสิได้ค่ะ เออ ดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเบิ่ง แต่ว่าคือเก่าค่ะ <laughs> ได้แต่ โอ้ย แมงทากเพิ่นยังกินอยู่อะ ข่อยเอาขามันมาให้เจ้าเด้อ เจ้ากินขามัน ข่อยสิเอาดอกมัน ข่อยสิเอาไปอันนั้น พี่ทาก ข่อยสิเอาไปตากเด้อ อ่ะ ข่อยปาดไปให้เจ้ากินหม่องนี้ อันนี้สิเอาไปตากพี่น้อง <laughs> ไอ้ซ้ำนี่ก็เอา นี่เห็ดผีเบื่อเด้อพี่น้อง อย่าไปเก็บเด้อ เก็บแล้วตุยเลยเด้อนี่ แบ่งกันกินกับพี่ทากพี่น้อง <laughs> มันน่ะ เห็ดก็ได้ ฝนตกเมื่อวานนี่ ตกแฮงแฮง อยู่ป่านี่แหละพี่น้อง เนี่ยเพิ่งสิได้เข้ามาเก็บป่านี่ นี่ เห็ดเผิ้งอันขาลาย เก็บให้น้องมันก่อน นี่เห็ดผึ้งเหลืองสิเก็บให้น้อง นี่ไงแดดกำลังออกแล้ว โอ้ย เจอก็มีแต่ท่ากินเนาะ อุ้ยแดดสะท้อน อันนี้พี่น้อง แสงแดดสะท้อนป่าเข้ามา เออ เห็นก็มีแต่ทากกิน ตัดออกลูกตัดออกแบ่งกันกินกับทาก นี่อีกดอกนึงจ้ะ สวยไหม สวยอยู่นะ บ่เล็กเหรอพี่สะออนี่นกดูป้าด เนี่ยเห็ดไอเนี่ย โอ้ยมันดอกใหญ่ใช่ไหม เห็ดไอเนี่ย เห็ดไอไข่มุก พี่น้องเบิ่งเห็ดไข่มุก ดอกไหม ดอกเดียวกินอิ่มไหมนี่ โอ้เจ้าดูสินก นั่นน่ะมันเท่าแล้วอันนั้นพี่บ่เอา พี่ว่าจะเอาตัวนี้นี่ พี่สะออนมันดอกใหญ่ เอาสิลูกถ้าจะเอา แต่พี่หนักอ่ะ จะเอาหน่อยเอาไปย่างกินนี่ ย่างตำแจ่วแซ่บเด้
ใหญ่
บ่มีเวลาเด้พี่ กินคนเดียวพี่ไม่มีเวลาไง เจ้ามีเวลาไง
อันหนูก็กินคนเดียวคือกัน
โอ้ยบางแน่พี่น้องดอกไหม เอานั่งเอา
เออ
ว่าไม่หน่อยเนาะดอกบักใหญ่ ตัดขามันออก อันนี้ไปคู่กัน ที่บ้านอีกกระทะหนึ่งได้พี่เก็บให้เจ้าอะ
เออ เขายังหาจะเตาะจะ
เออ ดอกตอแตะคือเก่า
งามไหม
สวยอยู่แต่ว่ามันมีท่ากินข้างบนมันดุ พาน้องเขาป่ามื้อนี้คนหลายพี่น้องเอ้ย หาอันเฮ็ดคนมาเอาไปสองรอบสามรอบพอพี่คนไทย คนไทยหลายหลายพี่น้อง <laughs> เจนีวามันติดกับอันฝรั่งเศสน้ำผอมคนกะ คนฝรั่งฝั่งฝรั่งเศสก็มาคือกันแถวนี้ บ่ค่อยเห็นหมู่ใหญ่ช่วงนี้จะเห็นจังซี่พี่น้อง เห็นเทื่อละดอกสองดอก ปกติมันดำเจ้าสิเห็นเป็นหมู่ใหญ่ๆ แสดงว่ามันขึ้นบ่ทัน ถ้าฝนตกน้ำผอมพี่น้อง ฝนตกด้วยนะคะ ก็เลย บ่เห็น หมู่ใหญ่ เฮ็ดขึ้นบ่ทันคนหลายบ่ <laughs> ดิน เพราะว่าฝนตกพี่น้อง บ่งามปานใดสร้างมัน ไปล้างเอาอีกที่หนึ่งเนาะ ค่ะ พี่น้องพ่อหาดอกมองนี่ อันนี้หัวขาดทากิน เลื่อยมาผีค่ะ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง ค่ะ ถ้ากินเพิ่น เดินมาพี่อีกพี่น้อง ฝั่งนี้หนึ่งดอก หัวดำๆ ที่พี่น้อง มาละค่ะ บ่ค่อยงามพี่น้องเห็ด ถ้าฝนตกใส่ เห็ดปีนี้เป็นแตกๆ จั่งใดบุ ค่ะ แตกแล้วก็ท่ากินนำพร้อม นี่ค่ะ ค่ะ เอาได้แบ่งกันกิน เอาได้ซ้ำเอาเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ บ่ค่อยเห็นหมู่ใหญ่ช่วงนี้ จะเห็นจั่งซี้พี่น้อง เห็นเทื่อละดอกสองดอก ปกติมาดามแจ๋วสิเห็นเป็นหมู่ใหญ่ๆ แสดงว่ามันขึ้นบ่ทัน ถ้าฝนตกนำพร้อมพี่น้อง ฝนตกด้วยนะคะ ก็เลยบ่เห็นหมู่ใหญ่ เห็ดขึ้นบ่ทันคนหลายบ่ <laughs> ดิน เพราะว่าฝนตกพี่น้อง บ่งามปานใด ซ่างมัน ไปล้างเอาอีกทีหนึ่งเนาะ ค่ะ ดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งพี่น้องจ้า ค่ะ กินอีกแล้วพี่น้อง แต่ดอก นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกงามอยู่ ค่ะ งามอยู่ค่ะ คนก็มาเก็บหลายๆ พี่น้อง วันอาทิตย์เนาะ <laughs> พุ้นน่ะ ฝรั่งเก็บอยู่พุ้น ฝั่งทางพุ้น ดอกหนึ่งพี่น้อง สวยๆ ต่อแต่ <laughs> ยังเกาะ
เอาเห็ดเอามาตั้งให้
<laughs> บ่ บ่ เดี๋ยวกะพ้อ โอ้ย เห็ดก็ได้ เห็ดโดนฝน สิได้แต่ดอกนั่นแหล้วนี่ อันนี้ก็ได้แต่ขา หัวก็ไปเลย โอ้ย บ่ได้ดอกพี่น้อง บ่ได้ก็ถิ่มไว้ในป่านี่ล่ะเนาะ เสียดายอยู่ อ่ะ ถิ่มไว้ นี่พี่น้อง นี่เห็ดผีเบื่อเด้อ นี่เป็นเห็ดคู่แฝดกับเห็ดดอกไข่มุกนะคะ ขาเพิ่นสิบ่เป็นสีชมพู สิออกสีนี่พี่น้อง เก็บเห็ดต้องระวังจ้ะ นี่จะเป็นไข่มุกกินได้พี่น้อง นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ เพิ่นสิเป็นชมพู ดอกสีชมพูนี่ค่ะพี่น้อง นี่มาดามแจ๋วเก็บขึ้นมาให้เบิ่งเป็นตัวอย่างซื่อเด้อ บ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มันหลาย เก็บแล้วเมื่อวานนี่เนาะ เอาไว้ผู้อื่นค่ะเพิ่นกิน พี่น้อง ข่อยสะออนนี่ออกเต็มป่าอีหลีเด้ ไข่มุกนี่พี่น้อง เต็มป่าอีหลี เห็ดเผิ้งหวานนี่มื้อนี้กะคนเก็บหลาย กะสิมีแต่ดอกน้อยๆ ตะอ้อตะแอะพี่น้อง ใหญ่นำบ่ทันเนาะ ป๊าด พี่น้อง สองดอกนี่จะเป็นงาม สวยมากเลยค่ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง งามเนาะ เดี๋ยวค่อยเก็บ เดี๋ยวค่อยเก็บพี่น้อง พี่น้อง สะออนเนาะ อุ้ย <laughs> โลนมืออีกแล้วข่อย บ่แม่นหิวข้าวบ่พี่น้อง คนดอกอ่ะ หิวข้าวแน่นอนเลยนี่ <laughs> เก็บเห็ดจนสั่น เบิ่งแหน่พี่น้อง ดอกเพิ่นแหม สองดอกผัดอิ่มรุ่นนี้พี่น้องจ้า นี่อยากได้รุ่นนี้แหละ แต่ว่าฝรั่งเพิ่นเอาไปเบิดพี่น้อง ย่างนำบ่ทันเพิ่นดอก เพิ่นมาแต่เช้า สวยอีหลีค่ะพี่น้องจ้า นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ขาแหม ตุปุติปิอยู่ โอ้ย เสียดายดอกน้อยเพิ่นเด้ ขอโทษขออภัย เพิ่นอยู่นำกัน มันก็ต้องขึ้นมาเบิดน่ะเนาะ โอ้ย สวยอีหลีพี่น้อง <laughs> หลงกันกับไอ้นก จักไปอยู่หม่องใด ญาติข่อย จ๋า อยู่นี่ลูก อยู่นี่ งามเนาะพี่น้อง นี่ดอกส่ำนี่กำลังกินแซ่บข่อยว่า แต่ว่าใหญ่กว่านี้ก็แซ่บคือกันอยู่ดอกละวะ เอาเตาะอยู่ โอเค เก็บ เก็บ พี่น้อง อยู่กับพี่ทาก เอามา พี่ทากจ๋า ให้ข่อยขอซะเด้อ เจ้าไปกินดอกไม้เด้อ อันนี้ให้ข่อยซะ นะ ข่อยขอทากแล้วพี่น้อง ขออนุญาตเพิ่นเลย นี่ เพิ่นก็สิให้ข่อยอยู่ดอก เบิ่งทรงเพิ่น เพิ่นคือสิบ่หวง นี่ค่ะ ตรงนี้หมดแล้วบ่ <laughs> ตะปอแต่แปะ เจอแต่รุ่นอ้อๆ ถุงมือขาดอีกแล้ว พี่น้องถุงมือข่อยขาดอีกแล้ว เบิ่งเนี่ยหัวเพิ่นโอ้งามคัก บักใหญ่ค่ะ <laughs> ขอมีดก่อน ข่อยพกถุงมือมานำหลายอยู่แต่ว่าหั่งแบบว่า มันสิเมื่อแล้วนะพี่น้องข่อยก็เลยบ่อยากใส่บ่อยากเปลี่ยน เขาซื้อลงทุนซื้อถุงมือเป็นกล่องๆพุ่นตัวพี่น้องเก็บเห็ด <laughs> ขาดเร็วๆงามอยู่พี่น้องให้ข่อยเว้าพื้นคนไทยในเถอะเนาะ ว่าเก็บเห็ดนี่หลายหลาย ปัญญามอันข่อยไปประท้วงอยู่หน้า UN อันบ่พอ200เข้าป่านี่โอ้ย แตกอยู่ตืมตืมอยู่หม่องใดก็มีแต่เสียงคนไทยพี่น้องจ๋า ข่อยนินทาเขาเจ้ากันเด้อพี่น้อง <laughs> ข่อยย่างเตะหัวมันหักพี่น้อง <laughs> เฮ็ดก็ได้โอ้ย ก็บ่บอกว่าข่อยอยู่นี้มาดามแจ๋วเจ้าอย่าเตะข่อยก็บ่ว่าเฮ็ดก็ได้ อุ๊ยบ่แม่น3ดอก ตัว4ดอกพุ่นพี่น้อง อยู่ใต้ไม้อีกดอกหนึง นี่ดอกหนึงพี่น้อง โอ้ย นี่หมองให้เกิดก็บ่เกิดไปเกิดอยู่ใต้ไม้เขาเหยียบไม้ทับเอา จ้า อะไรลูก โอ้ยสงสารขาเพิ่นเอาเพิ่นก่อน ดอกนึงพี่น้องอุ้ยสองดอกพุ่นตัว โอ้ยโทรศัพท์กล้องข่อย อีหยังก่อนนก อุ้ยสองดอก นี่ค่ะ งามพี่น้อง ดอกนี้งามอยู่ ดอกนี้เอาได้บ่ เอาได้อยู่พี่น้อง หม่องเกิดก็มีไปเกิดอยู่ใต้ไม้ กาสิลบมาดามแจ๋วนะ <laughs> มาลบบ่ได้ติมาดามแจ๋วลดตาดีหมู่นี่ ขาก็สิเน่าอีกหรือเปล่า ได้แต่ดอก ตะอ้อตะแอะ มันเห็นอีกก็ต้องเปลี่ยนถุงมือแหละพี่น้องมันขาดคักขาดแน่ ขี้ดิน เอา <laughs> ข่อยบ่เอาตั้งใส่กล่องเฮ็ดก็ได้ พี่น้องข่อยสิเฮ็ดนำอยู่บ่ เอาหัก เอาเฮ็ดไปทั่วแล้วมาดามแจ๋วเมื่อย เอาหัก พี่น้องพวกข่อย ย่างจนหลงทางป่าใหญ่ใหญ่ ลืมหม่องจอดรถบัดตานี้โอ้ยเมื่อยคักบัดตานี้ หนักเฮ็ดก็หนัก <laughs> หิวเข่าวก็หิว <laughs> พี่น้องเอ้ยเขาเดินหลงทาง กลัวสิหาทางออก นี่ค่ะป่าสนด้วยนี่ หาทางออกพอแล้วพี่น้องต้องย่างไปอีก3 กิโลพุ่นนะ ปาดพากันย่างมาได้จังไหนเนาะข่อยก็ได้เฮ็ดเฮามื้อนี้กะมานอยู่แต่ว่าก็ย่างโดนเติบพากันหลงป่าบ่ได้เก็บฮอดเห็ดดอกพี่น้อง <laughs> ค่ะ เอาคลิปมาฝากซ้ำนี้เด้อค่ะพบพ้อกันคลิปหน้าค่ะ เต็มตาคือเก่าค่ะ ไป ไปเถอะ
มากิน
เบิ่งในเห็ดพี่น้อง ของน้องนกก็ได้เยอะอยู่นะ ของนางนางเก็บเอาเห็ดไอ้นี่ผึ้งขาลายด้วย อันนี้ด้วยพ่อนะ นางเลือกเห็ดหนักไหมล่ะหิ้วหนักไหมหนักไหมคะมาดาม
ตามดู ดูหนัก
สมใจอยากไหมคะ
หนักมาก
เนี่ยค่ะ
ที่สุด สุดยอด